มาเด้อกินตำบักหุ่งเด้อ ถ่ายคลิป ตำบักหุ่งนำกันเด้อจ้า ปูปลาร้าบ่มีข้าวเหนียวเหมือน กินกับข้าวเจ้ากับขนมจีน มีหยังก็กิน กินกับหยังก็แซ่บเบิดนะ ว่าหันเบิ่ง YouTube อยู่ขอนแก่นเนาะค่ะเนาะส้มตำปริญญา เดี๋ยวมีโอกาสผ่านไปก็สิแวะ <laughs> แวะไปชมร้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแซ่บ แซ่บที่สุดว่าซั่น อาหารอีสาน กินกันง่ายๆนะคะเนาะ ก็เผ็ดอยู่เว้ย ถั่วงอก